สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่นาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายว่าซั่น นี่ก็สิดังไฟเฮ็ดกินเนาะ นี่ก็
สิປີ້ງປາທູກັບຕຳໝາກຖົ່ວเนาะ แนวแซบๆ เนาะ ปลาทูซื้อมาแต่ตลาดพู้นแหละเนาะ มื้อนี้ก็ดำนามื้อสุดท้าย นี่ก็หมากถั่วเนาะ แล้วก็เพื่อจะตำกินข้าวเนาะ กินข้าวสวยละมื้อนี้ ถั่วก็ซอยตำ แล้วก็มีบักพริกบักนาวเนาะ นอนอยู่นา นอนก็เถียงนาน้อยเฮาเนาะ ก็ทำคลิปคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ก็สิตำหมากถั่วกับປີ້งปลาทู ก็เลยอยากโชว์หน่อยหนึ่ง ก็ตำกินเองเนาะ เป็นอาหารเช้า นี่ก็คือไฮ่นาตากล้า แล้วก็ปิ้งเนาะ พี่น้องเนาะ ปิ้งปลาทู ตอนปิ้งปลาทูแล้วก็สิตำหมากถั่วว่าซั่น นี่ปลาทูห้าตัวเนาะ กินแบบอาหารแบบง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตำหมากถั่วปิ้งปลาทูเนาะ นี่ก็คือหลายๆ คนเขาก็สิปิ้งกินเนาะยามนี้ เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ว่ากินอยู่นา มันง่ายเนาะ มันเฮ็ดบ่ยากเนาะ ปิ้งปลาทู ตำหมากถั่ว แล้วก็ตำหมากแตง
ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง บาดสิได้กินข้าว
แล้วก็ตำหมากหุ่งหลายๆ แนว บางทีเขาก็ คันสิไปกินก้อยซี้นมาเพี้ย เพี้ยยามมันก็ยากเนาะ มีแต่กินแบบอาหารสบายๆ เนาะ การแต่งกินยาก
อันนี้นะ บ่มีน้ำ
มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ ตำหมากถั่วปิ้งปลาทูเนาะ กำลังแล้วๆ เนาะ มาเด้อ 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 บาด ลงมือนำกันเด้อบาดเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอขอบใจเด้อ